ใส่คอกแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ตอนนี้ช่างกำลัง เขาเรียกอะไรนะ
เย็บตะข่าย
เย็บตะข่ายนะคะ
กันเขาเหี่ย
ฮะ
กันเขาเหี่ย
กันเขาเหี่ย
แม่ดูเปิดออก
ดูนะ ใส่แล้ว ใส่แล้ว พร้อมแป๊ด ไม่แป๊ด
ไม่ลั่นหรอ
ไม่ลั่น ไม่ใช่ท่อดัง
ลั่นเด้
ไม่ลั่น ลาดยางก็ลั่นบ่ได้ ท่อบ่ได้ท่อเนี่ยดังเนาะ ท่อธรรมดา
มาไหน ไปเล่นกัน
ไปเล่นไหน ไม่ให้ไป
ขอเล่นหน่อย
ใส่ของแล้วนะคะ ไผครับคันนี้
พี่ยก
ไผก็ขับก็ขับรถ บ่แม่นข่อยขับ ใส่ของแล้วนะ ข้างล่างก็รองนะ
ไปเมื่อไหร่
บ่จะ เราก็มาซื้อของให้เสี่ยเนกนะคะ เตรียมไปเกี่ยวข้าวที่อุบล กางเกงผ้าร่ม แล้วก็แว่นตานะคะ
4 5 6
ขอบคุณค่ะ เราต้องเอาไปไว้บนรถก่อนนะคะทุกคน วันนี้มาซื้อของเยอะนะคะ เป็นเด็กวิ่งอะไหล่นะคะวันนี้ เพียงแต่ว่าสาวนุ่นไม่อยู่ <laughs> สาวนุ่นไปงานบุญนะคะ อันนี้ซื้อข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปไว้บนรถก่อนนะคะทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางไปซื้อต่อนะคะ เปลี่ยนถังด้วยนะคะ ถังลม อยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เราจะมาดูนะคะว่า วันนี้เราได้อะไรกลับบ้านบ้างนะคะ เดี๋ยวขยะเราค่อยมาเก็บนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ของเสเนกนะคะ แล้วก็ ปืนลม เก็บลงมาค่ะ แล้วก็โทรศัพท์พ่อนะคะ กับข้าว บ็อกเซอร์พี่ ชาตินะคะ แล้วก็อันนี้ของ ลุงซะ อันนี้ก็ เข็มกลัดนี่ก็ ของ พี่ชาตินะคะทุกคน แล้วก็ข้างหน้านะคะ สายอัจจรบี อยากจะบอกว่าไปตั้งแต่บ่ายโมงกว่า กลับมาบ่าย 3นะคะคือของแต่ละที่กระจัดกระจายกันอยู่ เราก็จะเก็บของใส่รถนะคะ เพื่อที่จะเอาลงไปแจกจ่าย นะคะ นี่ โทรศัพท์พ่อ นี่ แล้วก็กับข้าวนะคะ ไป ไม่ใช่ว่าขับรถแล้วจะสนุกนะคะ เหนื่อย เหนื่อยมากในการขับรถนะคะ ซื้ออะไรแต่ละทีซื้อของแต่ละทีเนี่ย ของกระจัดกระจายกันอยู่ค่ะ แฮ่ อ้าว รถเทรลเลอร์ไปไหน รถ10 ล้อไปไหน อ๋อ ไปขนรถ อันนี้ของพ่อ ลืมซื้อแบต ซองกบ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของลงจากรถกันนะทุกคน เป็นจังไหนสร้าง อัน พ่อได้ไปน้ำอุบลน้ำเขาอยู่ <laughs> คือถอดเขาถอดออกอยู่ <laughs> อันสร้างจอมอยู่นี่3 มื้อละได้ <laughs> อันสร้างเอิ้งบ่ได้จีเดียวจักเทื่อ <laughs> เขาเฮ็ดรถบ่3คันน่ะได้สร้างคือบ่ทันแล้ว <laughs> เอาเก็บพี่น้อง อันนี้ไม่ผ่าน เก็บใส่ถุง อ้าว ตัดไปตัดมาบ่ได้ประโยชน์หยัง ว่าซั่นซะ ผู้ประกอบการสร้างนะคะ ขึ้นอีกแล้วค่ะ ขึ้นอีกแล้วค่ะ ช่างข่อยนี่เป็นช่างจำเป็นนะคะ น้อยกับไปขนงัวนะคะ น้อยกับไปนั่นนะคะ น้อยกับไปนี่นะคะ พี่ชาติ โน่นโน่นโน่นถูกใจไหมห้อยตองแตงอยู่นั่น ส่งส่ง ส่งสไน ดูนะคะสั่งอีมาหยังน้อช่างอีนี่ ไปขนรถหยังมาหนึ่ง ฮะไปขนรถหยังมามึงหนึ่ง
รถ ขึ้นไม่ง่าย
เดี๋ยวมาหาเบิ่นจะหนาเงื่อนคนน้ำหมอจะปอกเลย ห่วย เฮ็ดอย่างนี้อาจารย์บี อัดเบิดบ่จะว่า มันจิบ่ มันมีจักโต
บ่ทันได้นับ คร่าวๆแล้วก็น่าจะ40กว่า
ปฏิโทสรุปว่าไปอุบลกับเขาไหมนี่
ไม่รู้
ทำไมเรา
ยังไม่รู้เลย เคลียร์งานยังไม่เสร็จเลย
นะ
เหลือคันหนึ่ง
ในคันหนึ่ง
คันหนึ่งเมื่อกี้ลองแล้ว
คันนั้นใช่ไหม
เหลือรถหยุ่ม
รถยังเกาะ
รถหยุ่ม
อะไรคือรถหยุ่ม
รถทิพย์อ้อยไหม เออรถหยุ่ม
เอาคือว่ารถหยุ่ม
มันหยุ่มอ้อยจริง
อ๋อมันรถหยุ่มโอ้ยรถหยุ่มรถหยุ่มอยู่ซะนะ หยุ่ม
ๆเฮ้ยหลังก็
โอ้ลูกพี่คือเอาผางามแท้เสร็จ
เรียน
ผ้าเหม็นก็เหม็นเนาะ
เอาเสร็จ
เนี่ยอีกทีเนี่ย
ขี้เหอะนะคะเสร็จขี้เหอะนะคะ สรุปว่าเอาเดินทางเมื่อใดนี่
หนึ่งโฮม
อื่นเศร้า
สรุปว่ามื้ออื่นเช้าบ่
คือนี่
เมื่อคืนนี่บ่คืนนี่บ่ คืนนี่ก็23แต่สั่น มื้อคืนนี่ก็24
ดูต้องดูที่หน่อย
อะไรนะ
มีไหม
ถ้าอยู่ต่ออีกวันหนึ่งเขาจะเอารถคันอื่น
นอนนี่แหละได้ปะ
เอา ตามสบาย สร้างกระเตะโตะเตะโตะอยู่พี่น้อง สรุปว่าน่าจะไปคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราตื่นมา ว่าขอจะจื้อนะมาถ่ายคลิปได้บ่นี่ฮะ เรามาดู โอ้ย ได้แค่วใหม่ ได้แค่วใหม่อันเดียว สีแดงไม่เหมือนใครสอง ได้แค่วใหม่สองนะคะ เปลี่ยนจรวดหนึ่ง จรวดหัก อ่ะพรุ่งนี้นะคะ มาลุ้นกันว่าเสียนี้จะ สิเลี้ยวบอนะคะ คือว่าสิได้เดินทางแล้วล่ะค่ะ นะคะคลิปนี้ก็อย่าลืม นะ ก็แจกจ่ายของเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน ส่วนรถ10 ล้อก็ ไปขนอะไรก็ไม่รู้นะ เห็นพ่อบอกนะทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า